โอ้ยังเร็วเลยเนาะ
โอ้เจ้าของมาหมู่บ้านนะที่ไม่ทัน อันนี้ก็
พ่อซื้อยังก่อนครับ
ซื้อในหลงครับ
พ่อพ่อหลงเนาะ
พอหลง
อันนี้ฟาร์มยังครับ
อันนี้ฟาร์มหนู
ฟาร์มหนูพุกฟาร์มหนูพุกใหญ่อยู่ที่
ฟาร์มหนูพุก
อำเภอศรีรัตนะเนาะ ครับบ้านยังครับเดี๋ยวนี้
ที่นั่น บัดจอกบัดจอก
บ้านจอกเนาะ
บัดจอก
อู้ตัวนี้ยังแห้งตัวนี้ยัง
ครับ ขออนุญาตพ่อศึกษาเบิ่งฟาร์มหนูได้เลยครับหนูพุก
เอาได้เลยได้เลย
ครับครับ
มันมาหมู่บ้านเนี่ยของลูกไส้เราก็ลง
หลายอีหลี ของลูกชายพ่อเป็นคน ลงทุนทั้งหมดเลยบ่ครับ
ลงทุนมา
อืมแต่ว่าพ่อก็ดูแลให้ลูก
เออดูแลให้ลูกไส้
ครับ
คือว่าการระบบการเลี้ยงเพิ่นเพิ่นไปอบรมอยู่ดอกก็บ่ได้ไปอบรมให้เพิ่นเนี่ยนะ
ครับ ไอ้ท่อเนี่ยเขามีไว้ยังพ่อ
กดแก้วใส่น้ำดูวะ
ใช้น้ำเพื่อให้หนูหนูมันกินมันบ่
ใส่น้ำให้หนูกิน
อ๋อ คือเอาน้ำใส่ไว้ข้างในแล้วก็
เออ
ความความขวดลงไป
น้ำใส่ เออขวบมันไป
หนูก็กินข้างในเนาะ
หนูกินข้างใน ยัง
อ๋อนี่ไงมีมีบันเวลาบอกหนึ่งตัวเมษาอีกหนึ่งตัวมิถุนา
เออนี่นี่ เออผมเขียนไว้
หลังนี้ก็ท้อง หลังนี้ก็ท้องยี่สิบสองมิถุนา ฟาร์มนี่พ่อลูกชายก็พ่อนี่เฮ็ดมันจะปีแล้วครับ
เฮ็ดปีกายนี่
เฮ็ดปีกายเนาะ
เออกำลังลงปีกาย
อืม ผลประกอบการเป็นยังไงพอดีป่ะครับ
ก็ก็พอไปได้อยู่ถ้าถ้ามีหลายนะ
ครับ ครับ
เออพอไปได้อยู่
ประมาณโตหนึ่งนี่เฉลี่ยแล้วจักกิโลครับ
ตัวหนึ่งก็ปกติมันสามเดือนนะสามเดือนมันก็สิได้อยู่ในน่าจะ เก้าขีดอยู่
เก้าขีดก็เกือบโลเลยเนาะ
เกือบโล
ขายจังไหนครับตอนนี้
ขายเป็นกิโลสองร้อย
อันนี้จะมีเอ่อมีคนมารับซื้อหรือว่าเอาไปขาย
เอาไปส่งฟาร์มใหญ่เพิ่นอยู่บน
อ๋อมีฟาร์มใหญ่ที่อยู่บนด้วยอ๋อพอไปส่งที่โน่นก็จะเป็นก็กิโลละประมาณสองร้อย
เออมีบน สองร้อย
หนูหนึ่งตัวเนี่ยเขาท้องเนี่ยประมาณกี่กี่รอบ
ยี่ยี่สิบห้าวันสองรอบ ยี่สิบห้าวันคลอดเลยหลังจาก
อ๋อยี่ห้ายี่ห้าวันก็หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วก็ยี่ห้าถัดไปก็อีกหนึ่งหนึ่งครั้ง
เออ นั่นแหละ
ถ้ามีการผสมพันธุ์กันใช่ไหม
เออสมพันธุ์
อ๋อ นี่ครับที่นิคมฟาร์มนะครับฟาร์มหนูพุกที่บ้านจอกนะ
บ้านจอก
ศรีรัตนะศรีสะเกษนะครับ นี่คือฟาร์มหนูพุกที่ เริ่มทำมาได้ประมาณหนึ่งปีนะครับก็ มีผลประกอบการที่ค่อนข้างจะโอเคนะพ่อเนาะ
เออโอเคกำลังลงนะกำลังกำลังลงใหม่ๆนี่
ครับ อืมส่วนมากจะขายเป็นตัวใหญ่หรือว่าเป็นลูกครับ
เออเป็นเป็นเป็นตัวใหญ่เลยขาย
เขาซื้อไปเลี้ยงมันบ่ครับ
เออเป็น
อ๋อมีแบบขายเป็นตัวลูกด้วย ประมาณเดือนกว่าๆก็ประมาณตัวละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท แต่
ลูกชายก็บ่ได้อยู่นี่ปานใดแม่นบ่ครับ
บ่ออยู่กันทะลักอยู่
อืม
กรีดยางอยู่กันทะลัก
อ๋อนี่มีบ่อสี่ตัวอันนี้มีไหมพ่อตัวนี้
เออนี่หนูอย่างก็มี ตัวนี้ก็หลาย
นี่ประมาณกี่เดือนแล้วครับ
ตัวนี้ประมาณสัก สองเดือนกว่าๆจะได้อยู่เออ
วันที่เกิดก็คือเกิดพฤษภาสี่ตัว ก็จะมีวันที่บอกนะครับว่า ผสมเดือนไหนเกิดเดือนไหนวันไหนนะครับมีกี่ตัวตามบ่อนี่นะครับ
คนสิโทรมาแล้วเทคเบิ่งว่ามันสิ
อืม
เอาไปได้บ่อยู่นี่
ครับก็คือหลักๆจะส่งที่ฟาร์มใหญ่ที่อุบล ครับบ้านมีคนจะมาติดต่อซื้อนี่ก็
ขายคือกัน
ขายกันบ่ครับ
ขาย
ขายราคาเดียวกันเนาะ
ราคาเดียวกันสองร้อยคือกัน
สองร้อยกันโลละสองร้อยเนาะครับเนาะ
สองร้อย
ขายมันลูกหนูก็อายุหนึ่งเดือนกว่าๆกับประมาณโตตัวละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
บันหัวอาหารอาหารหนูกินเขากินยังครับ อาหารของหนู
อาหารหมูนี่ล่ะหมูเฮานี่ล่ะ
อ๋ออาหารหมู อ๋อกินอาหารหมูเป็น
เออข้าวโพดกิน
ข้าว
กินหญ้ากินนั่นนี่ กินนะ
ข้าวโพด หญ้า อ้อยแล้วก็อาหารหมูเป็นหัวอาหาร
เออกินหัวอาหาร
ครับ อืม
แล้วสนใจก็มามาต้มได้เลย
ครับ เพื่อนๆสนใจก็มาชมได้นะครับนิคมฟาร์มนะครับบ้านจอกศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ
นี่แหละพอจะลงป้ายอยู่พุ่นล่ะ
ครับ นี่นะครับ นิคมฟาร์มหนูพุกใหญ่นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก ศูนย์ หก สาม หก สี่นะครับเด้อ อยู่บ้านจอกนะครับศรีรัตนะนะครับจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือบรรยากาศของฟาร์มนิคมนะครับของคุณพ่อนะครับลูกชายก็จะเป็นคน นะครับลงทุนพ่อก็จะดูแลให้นะครับ ฟาร์มหนูพุก ปลูกบะเขือพร้อมปลูกผักสวนครัวนะผม ก็บางฮวงกำลังใหญ่ฮวงพันยังพอ
พอแล่นบ่
ฮอลแลนด์นะกลมๆอยู่นะ
เออ
มันเป็น
ผมเมื่อนั้นไปเอาไปส่งฟาร์มใหญ่อยู่ อยู่อุบล
ครับ ส่งเทื่อหนึ่งหลายตัวป่ะพ่อ
สามสิบกิโล
สามสิบกิโลเลย
เออมีหลายเขาก็เอาหลายนะ
ครับอืม
มันมีหลายเขาเอาหลายเอาเป็นตันเลยก็ได้
ครับ เอาไปอบขายในอุบลนะนะครับ
บอกบางที่ไปรับซื้อแล้วพวกพวกแม่ค้าอบองมารับซื้อต่อไปอีกทีนึงเนาะ
โอ้ ต้องตามไปชิมไหม
แซ่บเลย
โอเคพ่อกับประมาณนี้นะครับขอบคุณพ่อหลายที่ให้ความรู้นะครับให้มาศึกษาเนาะครับนิคมฟาร์มหนูพุกใหญ่นะครับ ใครก็สนใจก็ติดต่อผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับขอบคุณครับพ่อครับแม่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
อ่าสวัสดีครับ